มาจ้ะพี่ๆจ๋าถุงเท้าวันนี้ สาม บาทเท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วเห็นราคาดีๆแบบนี้นะคะ รีบสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลย ถ้ากดไม่ทันวันนี้น้องไม่มีเพิ่มให้แล้วนะพี่ๆไปจ่ายราคาเต็มได้เลย วันนี้นะคะถุงเท้าข้อสั้นนะคะ สามารถใส่ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ออกกำลังกายใส่เล่นกีฬาใส่ไปโรงเรียนใส่ไปทำงานได้หมดเลย วันนี้ตกคู่ละสามบาทเท่านั้นพี่ๆจ๋าใครไม่เห็นตะกร้าสามบาทพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวน้องให้แอดมินนะคะย้ำหมุดตะกร้าให้บ่อยๆเลย แล้วตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจ้านะคะ flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสั่งซื้อก่อนชำระเงินก่อนได้ไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่น้องไม่แนะนำให้เพิ่มสินค้านะแม่น้องแนะนำให้ชำระเงินเลย เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้สิบคู่นะคะสามสิบ บาทเท่านั้นเลยแม่ตกคู่ละสามบาทคุ้มมาก มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะพี่ๆสามารถเก็บคูปองนะคะ ส่วนลดคูปองซ้ายมือได้เลยนะ ลูกค้าใหม่ก็มีคูปองเพิ่มเติมให้ด้วยพี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลย วันนี้มีสามสีให้เลือกเลยแม่สีดำสีขาวสีเทานะคะ นุ่มใส่สบายมากๆเลย วันนี้ตก สาม บาทเท่านั้นเลยค่ะจำนวนจำกัดนะโอ้ยตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ ใครไม่ทันรอบนี้นะแม่น้องต้องขออภัยด้วยไปจ่ายราคาเต็มได้เลย เมื่อวานน้องเปิด flash sale ไปคู่ละสิบ บาท โอ้โห แม่ถล่มทลายกันมาเลย แล้วตัวเนี้ยตุนได้ตุนเลยเป็นถุงเท้าข้อสั้นที่แบบตลาดนะเขาขายกันคู่ละยี่สิบห้า สามสิบ วันนี้เปิด flash sale ไปเลยแม่คู่ละ สาม บาทเท่านั้นค่ะ รีบสั่งซื้อชำระเงินกันมาได้เลยนะ ใครเห็นราคาถูกกว่านี้เข้ามาขิงเข้ามาอวดได้เลย ได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างพี่ๆจ๋าเมื่อเช้ามีคนบอกว่าได้ ยี่สิบแปด บาทแม่แรงมากนะคะ ใครได้ ยี่สิบแปด บาทรีบกดรีบชำระเงินได้เลย เพราะว่าแต่ละแต่ละเครื่องเนี่ยจะได้คูปองไม่เหมือนกัน บางคนได้คูปองส่วนลดเพิ่มเติมไปนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามกันมาได้เลยน้องมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ วันนี้ราคาดีนะคะจำนวนจำกัดนะแม่อุ้ยเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้าย แอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบกดชำระเงินด่วนๆเลยแม่ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะ ราคาคือจีไม่ไหวแม่ วันนี้กดไปได้เลยนะคะ สาม บาทเท่านั้นเลย มีสีอะไรบ้างคะ มีสีเทา สีขาว สีดำนะคะ จริงๆ คือซื้อไปได้ทุกสีเลยแม่ วันนี้ซื้อกันไปได้เลยนะคะ คนละ ห้า ชุด สิบ ชุดได้เลย เพราะว่ายังไงไหมถุงเท้าเนี่ยใส่กันทุกวันอยู่แล้ว โดยเฉพาะใครที่ใส่ผ้าใบนะคะ หรือว่าใส่รองเท้าแบบไปทำงงทำงานเนาะแม่เนาะ แล้วตัวนี้เป็นถุงเท้าข้อสั้น เวลาใส่แล้วเนี่ยจะดูขาเล็กขาเรียวด้วยนะคะ ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะ แอดมินมองเลยไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วจ้าอ่ะใครจะกดนะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลย ใครไม่เห็นคูปองส่วนลดเพิ่มเติมพิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะ วันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะ น้องจะแพ็คออเดอร์แล้วนะ แอดมินจะปิดตะกร้าแล้วนะจ๊ะ เตรียมปิดตะกร้าแล้วเนาะอ่ะพี่ๆจ๋ารีบชำระเงินได้เลยนะคะ ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้นะ แนะนำว่ารีบชำระเงินก่อนที่ตะกร้า flash sale จะหมดนะคะ แล้วมันจะเด้งเป็นราคาเต็ม น้องไม่อยากให้พี่ๆพลาดราคาดีๆแบบนี้นะคะแม่ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวน้องไม่มีเติมให้แล้วนะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อแล้วจ้า เตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า